เก็บโลด
เครื่องแกงหน่อไม้อีแม่เฒ่าได้นี่ อันนี้เห็ดก่อ แล้วก็พางหมากอื้อ พางหมากบวบเนาะ ใส่แซ่บๆ นัวๆ สบายดีเด้อ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนเที่ยงพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อเนาะ มื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่งคุณยาย เพิ่นกำลังสิแกงหน่อไม้สู่หมู่เพิ่นกินเนาะ น้อยนักเด้อเซียนอีแม่เฒ่าลาวเฮ็ดกิน นอกจากว่าแบบลาวสิเป็นเมนูที่มักอีหลีอีหลอ ลาวจั่งสิเฮ็ดกินเองลาวเนาะ หายังพอ พอดีแม่ เพื่อจะใส่เห็ดนะ เพิ่นตักน้ำมันออกว่าน้ำหลาย โอ้ เบิ่งเพิ่นสิ ตะกี้เรื่องเฮ็ดกินเก่งนี่แม่เฒ่าที่หนึ่งเนาะ อ่อมบักหอยก็แซ่บ กับซุปหน่อไม้ลาวมักเฮ็ดนั่นแหละ นี่แน่ ใส่เห็ดก่อ ส่ำสิแซ่บ แกงหน่อไม้บงคักแน่เด้นี่ค่ะ เราหาในคันหนองนี่แหละ
หานำหมู่นี่แหละ โอ้ย กินปานใดบ่เบิด
ป้าด เต็มหม้อไอ้แยะแม่ เอานัวๆ เด้อ
เต็มหม้อ
มันไผอยู่เถียง
อีแม่ ป้า
ไผแกงอยู่หั่นจ้ะ
ลาวบ่ได้แกงสู่กินในหลายปีแล้วเด้ อยู่เถียงหลังเทิงกับแกงหน่อไม้ว่าซั่น ปิดไว้ก่อนแม่
คือตัวเจ้าของบัดนี้
โอ้ แม่ใหญ่หนึ่งสิเมือสิไปเก็บภูเลย
ไปหาเอาเองโลดเด้อ
โอ้ย ใส่ปลาแดกลงไปจ้ะ เค็มสำ
น้ำบ่ท่วมมาวัน อย่าหัวมัน มันก็โพด เครื่องหม้อบักใหญ่บาดนี้
เราย่านแต่บ่อิ่ม มันบ่ดีเนาะ
ลาวบ่ให้เฮาแกง ลาวย่านมันบ่แซ่บ
ใส่อันนั้นใส่อัน
เพิ่นอยากแกงเอง เอานัวๆ เด้อจ้ะ
หน่อไม้ก็บ่หลายดอก แห่งหลายอย่างเนาะ
ได้ถ้วยอีเลิงหนึ่งเฮ้ย
หลายแนวใส่มันก็หลายแต่ว่า ไผดอกแล้วดำนาแล้วมาผูกงัวไว้ เดี๋ยวนี้ก็มาเอา
อันนี้ฝีมือคุณยายพี่น้อง ใส่ผักบางแยะลงไปแล้วปรุงได้จ้ะ พร้อมรับประทาน สบายดีคุณยาย มาเด้อ
กินแกงหน่อไม้เด้อ มาชุมกัน
แกงหน่อไม้เด้อ
สามเฒ่ามาชุมแกงไม้ หาหน่อไม้แกง แกงแต่วานนี่
ฝีมืออีแม่เฒ่า ถ้ามาแม่กินข้าว
มันบ่กินนำดอกคะแนน
มาเด้อพี่น้อง
แซ่บเด้อ
แซ่บเด้อ
คันอยากเนาะ มื้อ ເຂົ້າເຂົ້າມາເບິດເຂົາເຫັນ ເຂົາໃຫ້ອ່ອນ.
ອາຫານບໍ່ກິນບໍ່?
ມັນບໍ່ກິນ ມັນບໍ່ກິນ ເບິດຫາໄຂ່ມາມ່າ ມັນແຂງ.
ຖາມມຶງໄປເກັບອັນໄຂ່ເດີ.
ໂອ້ຍ ແມລງ.
ຮະ? ມັນບໍ່ໄຂ່ບໍ່? ດຽວນີ້
ແມລງພຸ້ນ ບ່າຍ
ໄປໃຊ້ອາຊີບເຮັດມາກິນ.
ທຳໄມຈັ່ງມາເອົາ?
ບໍ່ກິນບໍ່?
ກິນ ກິນ.
ກິນ ກິນ.
ກິນເຂົ້າ.
ມື້ນີ້ຊິມາກິນເຂົ້າຮ່ວມວົງນະ ອີ່ແມ່ເຖົ້າ ໄດ້ມີແຕ່ໄວລຸ້ນເດີຈ້າ.
ທາງນັ້ນບໍ່ຖ້າກິນນຳເລີຍນະ.
ແມ່ໃຫຍ່ອັນນັ້ນລາວຜັດເມືອ. ພີ້ເດີ ຜັກສະໄລຊຸມເຈົ້າ. ເປັນແນວໃດ?
ໃຫ້ເຮັດ ມັນຢາກເປີດແກງໃຫ້.
ອັນນີ້ແກງໝູ.
ທານແລ້ວ ທາງເທິງກໍຫາໜໍ່ໄມ້ແກງ ພໍທາງເທິງ.
ໃສ່ຜັກ.
ເອົາເຮັດເປັນນາງຟ້າເມືອ.
ໄປຫາໃສ່ວັນ ຫົວໃຫຍ່ອັນນີ້.
ຫົວໃຫຍ່ຕົວເຮົາ
ຫອຍໜ້າເຫຼົ້າພຸ້ນ.
ເອີ
ວານກໍຍອກໍໂຍນ ໂຍນ ໂຍນໄປ.
ອຸ້ຍ ແມ່ເຖົ້າເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເມືອ.
ລູກຊາຍບອກວ່າເມືອ ໄປເມືອ.
ມັນຍັງດຳນາ.
ໄປດຳນາ
ກະເຂົາມາດຳນາເຮືອອີກອະ ຜູ້ດຽວ.
ດຳໃນນີ້ນີ້.
ດຳນາເຂົາ.
ໃຊ່ ກໍລາວຄືເກັ່ງແທ້ ມາໄຖດຳ.
ຫາກໍໄດ້ສອງສາມໄຮ່
ນະ ມັນກໍຍັງໄດ້ສາມໄຮ່ ທັງໄກ່ທັງໂລກາທັງເຮົາ.
ນ້ອງກັບນ້ອງອີ່ຫຼີ.
ຄັນເມືອຈັກໜ້ອຍມັນກໍມາຈອບເອົາເລີຍ ມາທ່ຽວມາຈອບເລີຍ.
ຢູ່ບ້ານຈະເຮັດນາຢູ່ໃສແມ່?
ບ້ານ
ຫວ່ານ
ບ້ານລະມາ.
ລາວນະຢູ່ອີກບ້ານໜຶ່ງເນາະ ລາວເຮັດນາຫວ່ານ ແລ້ວກໍລົງມາດຳນາຊ່ອຍແມ່ເຖົ້າແຕ່ ເຮືອນທີ່ມີກົກໝາກມ່ວງນະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ມາຊ່ອຍລູກ.
ມາຊ່ອຍລູກ.
เก่งขนาดแท้ เรายังงามอยู่เนาะแม่เนาะ
เฮ็ดไปทำไม่ได้
เฮ็ดไปนะ
เฮ็ดไปแล้วก็
ตายแล้วบ่เฮ็ด
ไปบ่ได้แล้วก็ยานอนอยู่
นอนอยู่
เอาเงิน
อยู่พุ่นกะบ่ได้เฮ็ดได้ บ่ได้ยาได้ดำนา
ใส่นะครับ
เขาเปิดหน่อย
ก็คือ
เหลือว่าหน่อไม้คือบ่หลายให้ได้ใช่ละ
เอาหลายเนี่ยใช่
ลุกก็ลุกนี่ คนบ่กินเนาะ
บ่กินเนาะ
เจ้าบ่อิ่ม
บ่ว่าดอก ไผสิเบิด
นี่แหละ
เราบ่ค่อยมักกินจังแม่ เข้ากันนั่น
บ่สิห่วมไป กินข้าวมื้อละเทื่อกัน
เราบ่เข้า เพราะปานนั้นพี่น้องเว้ย แล้วเพราะว่าแกงหน่อไม้ส่วนหลายมันก็สิเป็นแนวประเภทแบบกินหลิ้นๆ เนาะ ก็บ่ถึงขั้นว่ากินแล้วเข้า หากอยากตลอดเนาะ
ใช่ อยากนะ
เรื่อยแล้ว
เจ้าแล้วบ่
กินให้เขาแรงนะ มันขาย
เฮาน่ะกินแล้วบ่แล้ว แม่ จักหน่อยมันอยากเข้าอีกแล้ว นี่จ้ะ
ไม่ใช่ก็ไปเอาจะนั่งอยู่นะเฮือน แกงหน่อไม้
ลูกชายว่า แม่กายังไม่กินก็
ห้อง ห้อง ห้อง
บ่แกงมันว่า
แพง
บ่ได้ออกบ่มาใส่ป่าเนี่ย
ออกเหรอ
แพงไว้เถอะ เอาข้าว
มันก็พอนั่งเด้พี่น้อง เฮามานั่งกินอยู่ตู้พรมอันนี้สตันเนาะ เย็นๆ อากาศดี
บ่อยากเอา
เฮ็ดเบิดคู่ลำแท้บ่
นะ
ว่าคือสิอยากหายปัวว่ะ
หายนะ
มาแล้วนะ แต่บางทีมันจะหายนะ แต่ถ้าอาจจะมันมาสมผู้ควาย ว่าเขารักแล้วก็ยังบ่ไปถูก หมอก็เชื่อเลย ถ้าเขาไปปากแล้ว
เจ้านอนเฮือนดินบ่แม่เฒ่า
นอนอยู่ใหม่
เมียบ่หาย
ลูกชายก็นอนอยู่หุ่นบ่
บ่
นอนใจ
นอนเฮือนใหม่นำกันมัน
เออ พวกเขานอนเฮือนใหม่ พวกนี้ไปช่องเขาอีก
ช่องเขา ไปบ่นอน จะกินจะนี่นะ
แม่นนะ
ใครบักดอกกระตู้เนาะ น่ะก็เนาะ เอาบ่น่ะ
ยับเข้ามาอีกเถอะ นั่งใส่คักๆ โลด ให้มันอิ่มๆ เด้อ
กินเบิดเด้อ
มื้อนี้ซื้อเลข
แซ่บบ่คุณยาย
แล้ว
โอ้ยาย เจ้าผู้มักซื้อหวยนะ หวยสิออกหยังมื้อนี้นะ วันที่ 1 หวยไทย
บ่ได้ซื้อซ้ำมึง
อ้าว
พัน
ไม่ออกไป
พันจักพันหยัง
มึงชื่ออะไรวะ
พัน
เฮาบ่ได้ฝันหยังเลย
บ่พันแล้วจังหวะจังบ่ซื้อ
พันหักมันบ่คัก
ฝันบ่คัก
ก็พันยังลืม
เข้าใจเนาะ เชื่อก็ลืมนะ
ถ้าไม่แต่นั้นกินข้าวแล้วสิไป
ไปไส
ขึ้นซื้อเลข
มีมงมียาม
เราเคยซื้อเหรอ
เราเลยถืกตลอดใช่ปะ
คือว่าจะถืกเจ้าก็บ่เลิก
ไม่ใช่อะ เพิ่งมาแล้ว
พันว่าได้ใส่สร้อยคำ เขาบอกให้ซื้อเลข 40 ยังบ่ได้ซื้อ 04 นี่ก็
ถ้าเป็นบ้านเฮาใส่สร้อยนะ เขาเอิ้นว่าเลขขี้เข็บบ่ยาย
ซื้อแม่นไหมครับ
แล้วก็ว่า
มาหาบอกเลขแล้ว
เออ
สร้อยเงินสร้อยทอง ซื้อดีกว่า บ่เคยซื้อ
จักเฮ้ย ว่าไป
เป็นจะได้แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
แซ่บว่าซั่น
ไผว่านั่นเลย บ่อยากพ่อไปแหลกบ่
พ่อเขาเบื่อ
กำน้ำมันอยากใส่
ปลาแดกก็บ่อยากนัวเนาะเอ้ย
คันมาพริกก็ชื่อมัน พริกสองหน่วย
แกงใส่หลายเพราะว่าเผ็ดอีก
อย่างนะ
แทบบ่ได้ใส่เลยเลยเนี่ย เดี๋ยวคือจบ
ใส่อยู่
ผู้เฒ่ากินคนใส่บ่หลาย
ตาหน่อยละ มันพริกน้อย
มาที่เก็บในสวนนี่แหละ
มันตายเลยมันก็
มันต้องใส่ข้าวเบือหลายๆ เนี่ยจักหน่อยแบบเข้มข้น ให้น้ำมันใส
เอ้ย พอดีงาม ใช่ว่า
บอกแล้วเนี่ยแม่เฒ่า อย่าสุตีหลาย หมู่แกงให้กินก็ดีว่าสิ <laughs> เดี๋ยวว่าจาง เดี๋ยวว่าบ่
นี่ใส่
เราเองตำ
ผู้นี้เป็นคนตำข้าวเบือ เป็นผู้แกง แม่เฒ่าเป็นผู้กินที่ดี แซ่บนัวแล้ววะ
ติยัง
ถ้าผู้บ่แกงบ่มีนาทีแซ่บแล้ววะ
หม้อแกงหน่วยหนึ่งสามคนปรุงบ่
เพิ่นผู้ตำข้าวเบือ เพิ่นผู้ปรุงบัดนี้
ว่าเป็นผู้ใจเป็น
แล้วน่ะเป็นผู้หา
คนแกง
มันไม่เฒ่าหาบ่ <laughs> ปลาเฉยไหม มีส่วนร่วมเบิดทุกคน บ่อยากลงไปเล่นน้ำหนองบ่ไหมครับ เห็นน้ำ
ลอยได้ได้ละวะ เอาแล้วลงไปลอยในจุ
ลงบ่มื้อแลง อาบน้ำหนองเฮ้ย ย้อนยุคเด้เนาะ ซุมื้อนี้ส่วนเขาเจ้ามีน้ำบาดาลน้ำใดแล้วบ่ได้อาบน้ำหนองเลยเด้
บ่แล้ว
กี้อาบน้ำห้วย
น้ำห้วยน้ำหนองน้ำสางเนาะ ต่อมาก็น้ำก๊อก สิเด้อน้ำ นี่แหละจ้ะอาหารเที่ยงเนาะ ดนๆ แกงซุ่มเทื่อนึง คืออีแม่เฒ่านี่เราก็บ่ได้กินดูดอกประเภทแกงหน่อไม้นี่
คันแกงเพิ่นอยากแกงกินเองเพิ่น หมู่แกงเอาบ่แซ่บ
มักแกงกินเองเนาะ เผ็ดเผ็ดเค็มๆ ก็แซ่บ คันเพิ่นแกงนะ
หมู่แกงแล้วก็ติ
เอากินน้ำเผือก
ฮอดบ่กินน้ำแล้ว
เขาแกงเลยกินน้ำเขา
เพิ่นแกงแล้วคะแนนบ่แซ่บก็ว่าแซ่บ
อีแม่เฒ่าจะแซ่บ
เขาแซ่บมันเนาะ
แซ่บ
เอาน้ำบ่แม่ สูตรไผสูตรมันเนาะ ฝีมือไผฝีมือมัน
ก็ว่าทำเฮ็ดให้กินแล้วมันไม่ตินะ
กินโลด
กินโลด จะเค็มก็อย่า จะจางก็อย่า
บ่แซ่บ
ว่าสิหามาใส่บ่ได้
อ๋อ แม่เฒ่าติ <laughs> เฮ็ดจะเศร้าออกแล้วบ่
บ่ไปเบิ่ง
ยามมาสิแถวนั้น
แม่มันจังลางอยู่
แม่ บ่ ยามมาสิแม่
เอ้ย กินมาได้อีก
เอาไปเบิ่งกว่า
ผัดตำหมาสลดคักๆ
เฮ็ดถ่านนะหวยก็มีเนาะ
เฮ็ดถ่านก็ออกตามห้วยเด้
นั่น
เฮ็ดโคกเฮ็ด
ก็ไปโคกหลาย วานนี้เฮ็ดโคกน้อยจัง เฮ็ดโคก
ค่ะ หาบอก
แซ่บอยู่พี่น้อง แต่ว่าอิ่มแล้วพู้นแหละ ก็สิหยิบไปเรื่อยๆ เนาะ เพราะว่าบ่ได้ฟ้าวไปไสเด้ กินแล้วก็สินอนไปอีแม่เฒ่า หมายถึงคุณยายน่ะได้
บ่ต้องย่าง บ่ย่างแล้ว
เดี๋ยวสิได้ขออนุญาตลาละเด้อเนาะ ขอบใจเบิดสู่คู่สู่คนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้สาววันเด้อพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็วันหวยออก ขอให้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ทุกคนนะคะ ไปแล้ว สบายดี กินต่อไปอีแม่เฒ่า